โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับผมตามเช่นเคยกับเกม Garena Free Fire นะครับและวันนี้ก็คืออย่างที่เราเห็นได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเกม Free Fire ของเราอัปเดตไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมคนดูบอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะครับแต่ที่และที่จะพูดเนี่ยก็คือมันเป็นการอัปเดตครั้งแรกของเกม Free Fire ที่ไวขนาดนี้นะครับผมคือวันนี้แหละเป็นวันปิดเซิร์ฟแล้วก็อัปเดตไปแล้วอย่างว่องไวขนาดนี้เลยนะครับคือเหมือนมันรู้สึกเหมือนกับว่าเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ทันจะปิดเลยนะครับผมคนดูมันเป็นอะไรที่ไวมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันมันๆเลยนะครับแล้วก็จะมาทำการสร้างความเข้าใจและอธิบายอัปเดต patch ใหม่กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะคนดูมาตอนนี้ก็คือเราเข้าเกมมาแล้วนะครับและอัปเดตก่อนอื่นที่จะบอกเลยซึ่งเป็นอัปเดตยิ่งใหญ่เลยนั่นก็คือเราสามารถที่จะใส่รูปโปรไฟล์เฟซของตัวเองในเกมกันได้แล้วนะครับผมก็คือประมาณว่าที่เป็นรูปเฟซของเราเนี่ยโปรไฟล์ใน Facebook ของเราเราสามารถที่จะเอามาใส่ในเกมกันได้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมแล้วก็อันดับต่อไปก็คืออย่างที่เห็นได้เลยว่าล็อบบี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับแล้วก็หน้าตาคือเฟี้ยวมาแบบประมาณเท่ทุกคนประมาณนี้คือเฟี้ยวมากๆเลยนะครับจะพูดแบบพูดยังไงดีอะทุกคนแล้วต่อไปก็คือที่อยากจะบอกเนี่ยนั่นก็คือตั้งค่าของเกม Free Fire ตอนนี้เนี่ยมันจะมีใหม่มานะครับผมนั่นก็คือตั้งค่าเสียงนั่นเองนะครับก็จะประมาณว่าเวลาที่เราปิดแอปเนี่ยแล้วเราแบบอยู่ในทีมเปิดไมค์กับเพื่อนอยู่เนี่ยเสียงก็คือจะสามารถแบบสมมุติว่าเราปิดโทรศัพท์อยู่ปิดจออยู่เนี่ยแบบไม่ได้อยู่ในเกมเนี่ยมันก็จะสามารถให้ให้เราได้ยินได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดระบบนี้เอาไว้นะคนดูบอกเลยว่าเป็นระบบที่เฟี้ยวมากๆเลยนะครับแล้วต่อไปก็คือการดาวน์โหลดแพ็คเสริมก็คือเราจะได้รางวัลอะไรอันนี้ก็ปกตินะครับเราก็รับไปเลยนอกจากนี้ก็คือจะมีการปรับปรุงตัวละครนะครับแล้วก็มีอะไรใหม่เข้านะครับนั่นก็คือตัวละครแอร์ล็อกหรือจะเรียกว่า Alok เนี่ยจะมีการสร้างร่างใหม่นะครับนั่นก็คือร่างปลุกพลังของเขานะครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยคือเดี๋ยวผมขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะว่ามันยังไม่เข้าหรอหรืออะไรทุกคนอันนี้คือเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะมาเป็นคนละตัวละครหรือว่าตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยคือมันยังน่าจะไม่เข้านะครับวันนี้ก็คือเราต้องรอกันอีกทีนะครับแต่ว่าจะมาแน่นอนนะครับผมกับอโลกร่างปลุกพลังนะครับเราก็รอดูกันได้เลยทุกคนและต่อไปก็คือตัวละครพวกอย่างเช่นคาเพลล่าอะไรนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่ามีการแก้ไข skill เล็กน้อยนะครับนิดหน่อยประมาณพวกคาเพลล่าโอลิเวียทิวาดีมิทลี่พวกนี้นะครับต่อไปก็คือผมจะมาทำการให้คนดูได้เห็นนะครับว่า patch ใหม่ของเราเนี่ยคือค่อนข้างจะเฟี้ยวมากเลยนะครับคือมันมีหลายอย่างที่แบบโดนเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมขอเลือกเล่นสักโหมดกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะผมจะเลือกเป็นโหมดทั่วไปนะครับแล้วก็จะไปรีวิวสถานที่ใหม่นะครับแล้วผมลืมบอกเลยว่าหมู่บ้านริมน้ำเนี่ยตอนนี้คือ เราจะสามารถที่จะเล่นหมู่บ้านริมน้ำใน สี่ วี สี่ กันได้แล้วนะครับ แล้วก็ map เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากเลยทุกคน และที่สำคัญก็คือใน สี่ วี สี่ แรงค์เนี่ยเขาบอกว่าเราจะสามารถที่จะเล่นโดยที่เราเนี่ยมี skill ของตัวละครกดใช้ได้สอง skill นะครับผมใช่แล้วคนดูก็คือเราสามารถติด skill กดใช้ได้สองอันนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือตอนนี้อโลกร่างใหม่ก็คือยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะขอไปเช็คกันก่อนนะว่าเขาแก้ไขในในส่วนของเจ้าพวกโหมดนั้นยังทุกคน เพราะอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้หมู่บ้านริมน้ำคือเปลี่ยนไปแล้วหรือยังหรืออะไรยังไงผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตที่แบบจู่ๆก็คือผมเปิดเกมมาแล้วมันอัพไปแล้วอะผมก็งงมากเลยนะครับว่าทำไมมันถึงได้อัพไวขนาดนี้ทุกคนบางทีมันอาจจะแบบรู้สึกว่าไม่อยากให้คนดูไม่อยากให้ผู้เล่นรอนานก็เลยอัพแบบงานไวแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมจะลองเล่นดูนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปยังทุกคนและจุดที่ผมจะลงก็คือหมู่บ้านริมน้ำนะครับ บอกเลยว่า Free Fire แผ่นนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับผมนั่นก็คือเวลาที่เราวิ่งในน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นน้ำที่ไม่ลึกและสามารถที่จะวิ่งได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราวิ่งในน้ำตรงนั้นเนี่ยคือการวิ่งของเราจะไม่ลดความเร็วนะครับ เราก็จะวิ่งในความเร็วเดิมได้เลยนะครับและนอกจากนี้ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือมีอะไรเข้ามาใหม่ๆเยอะนะครับ สี่ วี สี่ ก็จะรีแรงค์นะครับผมแต่ว่าเราต้องรอนิดนึงนะครับผมคิดว่า เกมเนี่ยจะอัปเดตอย่างเป็นทางการแล้วก็อย่างเรียบร้อยในวันที่หนึ่งนะครับผมและตอนนี้เนี่ยผมเสียดายอะทุกคนที่ผมกดมาในโหมดทั่วไปเพราะมีแต่บอทรู้งี้ผมน่าจะกดเป็นโหมดแรงค์ใหญ่นะทุกคนเพราะว่าเราจะได้เจอคนจริงแบบมันๆไปเลยนะครับแล้วดูล็อบบี้สิทุกคนล็อบบี้นี่คือเป็นเหมือนประมาณว่าอยู่ในยานอวกาศเลยอ่ะทุกคนดูสิแล้วก็มันเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะมันบางทีมันดูเหมือนยานอวกาศแต่บางทีมันดูเหมือนกับว่านี่เป็นเครื่องบินน่ะทุกคนแล้วก็พอประตูเปิดออกมาเราก็จะได้กระโดดออกจากเครื่องบินกันทุกคนเลยมันก็เป็นประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าคนดูคิดเห็นยังไงกันบ้างเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับนี่ไงทุกคนดูสิตอนนี้ประตูเปิดแล้วแล้วเราก็สามารถที่จะวิ่งออกกระโดดกันได้เลยผมว่าแล้วทุกคนมันเหมือนเครื่องบินมันน่าจะเป็นเครื่องบินทีแรกผมนึกว่าเป็นยานอวกาศนะคนดูแต่อันนี้คือจริงๆแล้วเป็นเครื่องบินนี่เองทุกคนต่อไปก็คือจุดที่เราจะโดดนะครับผมคนดูนั่นก็คือหมู่บ้านริมน้ำนะครับเดี๋ยวผมขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะหมู่บ้านริมน้ำอยู่ตรงนู้นโอเคทุกคนแล้วก็จะมาทำการดูกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหมู่บ้านริมน้ำเปลี่ยนไปอย่างเป็นทางการอย่างแล้วลืมบอกเลยทุกคนแพทนี้จะมีระบบการผลิต ice wall ด้วยนะครับผมก็คือสามารถมี ice wall ใช้ได้แต่มันต้องรอนิดหน่อยนะครับส่วนทางด้านของตัวนกที่ผมเอามาเนี่ยที่ทำให้เราโดดไวเนี่ยมันก็จะโชว์ตรงที่โดดเลยว่าทีมเรามีนกนะครับมันจะทำให้เราลงไวนี่เองโอเคเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือโดดไปได้เลยทุกคนแล้วก็เราจะดูกันนะครับผมคนดูว่ามันเปลี่ยนไปประมาณไหนบ้างตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงกันแล้วนะครับเราจะรีบไปด้วยความเร็วสูงเลยนะคนดูและตอนนี้ก็คือมากันแล้วนะครับแล้วเราก็จะเห็นได้ว่า ลักษณะมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เห็นได้นะครับผมคนดูก็คือเอาเป็นว่าใครชอบไม่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับแต่ว่ามีเรื่องเดียวเลยทุกคนที่ยังเสียดายกันอยู่นิดหน่อยนะครับผมนั่นก็คือตอนนี้ถึงมันขึ้นแพทใหม่แล้วแต่ว่าไอ้โหมดทะเลทรายเนี่ยก็คือยังไม่ได้กลับมานะครับผมอยากจะถามคนดูว่าคนดูชอบโหมดทะเลทรายกันไหมส่วนตัวนี่คือผมชอบมากเลยนะครับผมเพราะว่านั่นเป็นโหมดที่ตอนที่ผมเพิ่งโหลด Free Fire ครั้งแรกเนี่ยเขาเพิ่งเอาเข้าตอนนั้นนะครับมันก็เลยเป็นโหมดที่อยู่ในใจผมนะครับเพราะว่าเล่นมาตั้งแต่แรกๆอะทุกคนมันก็จะเป็นโหมดที่ค่อนข้างจะสนุกสำหรับผมนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็คือเรามากันแล้วนะครับแล้วบอกแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยชินยังไงไม่รู้นะทุกคนเพราะว่าสถานที่มันดูเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็ดูใหม่ๆนะครับและทางด้านของเบอร์มูดาแม็กซ์เนี่ยจะเรียกว่าเกาะสวรรค์ สองจุดศูนย์ ก็คือยังไม่มาเหมือนกันนะครับผมตอนนี้ก็คือเห็นได้ว่าถ้าเราวิ่งในน้ำเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะแบบดูไวขึ้นกว่าเดิมอย่างที่เห็นได้นะคนดูตอนนี้ก็คือเก็บของไปชิวๆนะครับแล้วเราก็จะไปหาฆ่าตัวตายนะครับผมเพราะว่าเราแค่มารีวิวสถานที่ตรงนี้เฉยๆนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้คือผมจะขอทำการไปหาระเบิดกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคนดูเพราะว่าอันนี้คือตานี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีแต่บอทนะครับและผมไม่อยากจะกดออกเกมนะครับผมเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ทุกคนมาจังหวะนี้เราจะขอมอบมรดกทั้งหมดไว้นะครับผมเอาเพื่อแป๊บหนึ่งนะคนดูเมื่อกี้ผมพากเสียงอยู่ทำโทรศัพท์ตกนะนี่ขออภัยกันก่อนนะครับเมื่อกี้เสียงชัดมากเลยคนดูมาจังหวะนี้ก็คือขอทำการปล่อยของทุกอย่างทิ้งกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคนดูมาใครที่มาตรงนี้เนี่ยคือจะได้รับทุกอย่างนะครับแล้วก็ได้รับโทรศัพท์ผมด้วยบางทีทุกคนมาจังหวะนี้โอเคนะครับผมเราก็ทิ้งไปแล้วทุกอย่างนะครับอย่างที่เห็นได้ว่าไอวอลเนี่ยมันจะอยู่กับเรานะครับผมเพราะว่านี่คือมันมีการสร้างให้นะคนดูมาจังหวะนี้ผมจะกดระเบิดแล้วก็ฆ่าตัวตุยนะตานี้โอเคเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้เราก็หายไปจากแมปกันแล้วแล้วก็มีคนจริงอยู่ทุกคนเมื่อกี้นึกว่าไม่มีคนจริงซะอีกแต่ก็พอมีอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนแล้วก็ลืมบอกเลยนะครับผมว่าแพทนี้จะมีระบบชุบชุบชีวิตตัวเองด้วยนะครับนั่นก็คือจะเป็นระบบที่ ถ้าเราตายไปเนี่ยเราจะสามารถที่จะทำการชุบตัวเองได้นะครับมันก็เป็นระบบที่ค่อนข้างจะเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าแพทใหม่นี่คือมีอะไรเข้าเยอะแยะเลยทุกคนแล้วเดี๋ยวเป็นว่าหลังจากที่ผมเล่นไปเนี่ยคือจากประสบการณ์การเล่นสัก สามสี่ วันเนี่ยมันก็น่าจะมากพอนะคนดูผมจะเล่นสัก สามสี่ วันเกือบประมาณเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วก็จะมาทำคลิปให้อีกทีนะครับว่าหลังขึ้นแพทใหม่เนี่ยความรู้สึกหลังการเล่นมันเป็นยังไงบ้างของผมนะครับเพราะผมเป็นคนที่เวลาเล่นไปแล้วเนี่ยผมก็จะชอบแบบหลังจากที่มันอัปเดตไปแล้วผมก็จะมาบอกนะครับว่ารู้สึกยังไงกับแพทนี้บ้างเราก็รอติดตามคลิปนั้นกันอีกทีนะครับเราก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปเราก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมเอาละไปแล้วบ๊ายบายแล้วก็ผมไปดูแลโทรศัพท์ตัวเองแป๊บนะคนดูบ๊ายบาย <laughs>